ก่อนสิ้นใจเขาเลยได้สั่งเสียกับภรรยาไว้ว่า
เมียข้า หากข้าไม่ดี ข้าตายขึ้นมา เจ้าอย่านำร่างข้าไปฝังไว้ที่อื่นนะ ให้ฝังร่างข้าไว้ในกระท่อมหลังนี้ ข้าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ดูแลพวกเจ้าเอง พวกเจ้าอย่ากลัวข้านะ
หลังจากนั้นไม่นานเงียเต๋อก็สิ้นใจลง นางซีและลูกๆต่างพากันร้องไห้ระงม นางซีเองใจหนึ่งก็อยากจะพาลูกกลับไปที่หมู่บ้าน แต่พอนึกถึงพวกชาวบ้านที่เคยทะเลาะกันแล้ว นางเลยตัดสินใจอยู่ที่กระท่อมกลางไร่นี่ต่อ นางได้ขุดหลุมฝังร่างของสามีไว้กลางกระท่อมตามที่เขาสั่งเสียไว้